กราบลาหน่อยครับ
บ๊ายบาย
โอเคครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ หันมาเจอคุยกับอีกคนหันมาเจอเลย ผมทำ
นั่งคุยกับใคร
ทำช่องกำลังถ่ายคลิปลง YouTube ไปติดตามช่องหนูเลยเกมซิ่งไทยแลนด์อย่าลืมติดตามด้วย อาจจะได้คลิปนี้อาจจะได้ลง YouTube ก็ได้ คลิปหน้าพี่อะป๋อมึงอยากอยู่ในคลิปกูไหมเนี่ยกูถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
อ๋อ ถ่ายคลิปลง YouTube เหรอ
ใช่เราใช่ถ่ายคลิปลง YouTube
กูก็มีช่อง YouTube นะ
จริงเหรอเดี๋ยวขอดูหน่อย นี่ครับ เขาบอกว่ามีหลักฐาน
เผ็ดนะโอ้ยรถคันนี้กาก
ใช่ แต่อย่างน้อยก็เป็นแม็ก
แต่รถพ่อกูสวยกว่า
ไอสัตว์มีชื่อคำว่าปลายฟ้าด้วยโคตรสวยเลย
ถ้าใครเห็นเฟซมาด้าพ่อกูนะ เดี๋ยวพวกมึงจะรู้ว่ารถพ่อกูสวยขนาดไหน
แม่งรถน้ากูก็มีเว้ยแต่นะหลังจากนั้นน้ากูก็ไปไหนไม่รู้กูไม่ได้เจอน้าอีกเลยรถน้ากูอ่ะมันเป็นกระบะคันสีอีซูซุสีเหลืองลายข้างประตูอ่ะ
ตายแล้วมั้ง
คาร์บอนก็มีด้วย
ตายแล้วล้อแม็กโอ้โหโอ้ยรถสวยจัง
โอ้รถเนี่ย
สวยจัง
นี่ครับเชดโดเชดโดเยดโดเยดโด
โอ้ยมึงกลับมา
เยดโดเยดโดอะไรกูถ่ายรถ
ไปไป
สุดยอด สุดยอดครับ
ตอนที่มึงกรี๊ดเมื่อกี้กูอายคน
ไม่อายไม่กรี๊ดแต่เฮียนี่กรี๊ด
อะไรกูไม่ได้กรี๊ด
รู้ว่าถ่ายคลิปอยู่อะกูก็เบิ้ล
ใช่เหมือนแบบอยากเป็นคนดังอะอะไรประมาณนั้นอะอารมณ์อยากเป็นคนดังอะ
ไม่ใช่รถไอ้เหี้ยจะขึ้นยังไงล่ะเหี้ยโง่จัง
มึงดูรถคันนั้นดิน่ะรถลุยป่านั่นน่ะ
ใช่รถลุยป่าพ่อกูก็มี
รถจะบรรทุก
แต่พ่อกูไม่เอามา
4x4ครับ กระบะรีโว 4x4ฮะ
เห็นแต่
มึงลองไปถ่ายใกล้ๆดิกูจะถีบมึงเข้าไปเลย แล้วกล้องมึงก็จะชนรถเขาเนี่ยไอเครื่องปล่อยเนี่ยมันทำให้เวลาขึ้นป่าแล้วป่าไม่ติดนะ
เฮ้ยทุกคนเจอรถตู้อะรถตู้แต่ง
เรียกว่ารถยีราฟ
เชี่ยเชี่ยมันกวนตีนว่ะ
โอ้ my god ได้คิวการถ่าย
อาวุธ
รถกูสวยจัง
ครูอนันทวุฒิครับขอขับรถหน่อยได้ไหมครับ
เปียก
เอ๊ะขับมอเตอร์ไซค์ได้เปล่า แต่รถขับรถยนต์ได้แล้วนะ
ครูกลับบ้านแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอครับ นู่น นู่น นู่น
เขามีตั้งสองใบนะ
นี่ครับ โฉมหน้านะ น่ากลัว อย่าไปมองเขาดีกว่า อยากเห็นเหลือเกิน อู้ เวฟว่ะ เวฟแต่งดีว่ะ แปดแปดแปด ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับทุกคน